กรณีสหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้สนามบินอู่ตะเภาเป็นฐานทัพเป็นข่าวที่มีการพูดถึงกันมากขึ้นแต่มีความชัดเจนเมื่อเร็วๆนี้นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกมาเปิดประเด็นพบข้อมูลที่มีการตรวจพบว่ากองทัพสหรัฐเข้ามาใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อประโยชน์ทางทหารผ่านการเช่าพื้นที่ของบริษัทเอกชนรายหนึ่งที่ทำสัญญาเช่าพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาในเชิงธุรกิจยังผลให้กองทัพสหรัฐอเมริกายังคงใช้สนามบินอู่ตะเภาเป็นฐานสนับสนุนการขยายอำนาจไปยังพื้นที่ต่างๆได้ตามต้องการซึ่งนายธีรชัยออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับท่าทีและนโยบายด้านการต่างประเทศระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวย่อมกระทบไปถึงพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและประธานบริหารการท่าอากาศยานอู่ตะเภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะบิ๊กจ๊อดต้องตอบได้ว่าบริษัทปริศนาที่มาเช่าพื้นที่อู่ตะเภารายดังกล่าวเป็นใครและในรายละเอียดของสัญญาเช่าเป็นอย่างไรมีการดำเนินการนอกเหนือหรือผิดไปจากที่ระบุในสัญญาหรือไม่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าววงในระบุว่ามีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตสหรัฐอเมริกาเดินทางจากถนนวิทยุไปยังสนามบินอู่ตะเภาบ่อยครั้งจนผิดปกติ เพราะเนื้อหางานของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยไม่น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสนามบินอู่ตะเภาซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่สามของประเทศไทยโดยตรงอย่างไรก็ตามถ้าคิดในเชิงบวกหากจะมีการใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อประโยชน์ทางทหารโดยแฝงมากับการเช่าพื้นที่ผ่านบริษัทที่เป็นคู่สัญญากับสนามบินอู่ตะเภาผู้ที่จะเข้ามาประสานงานน่าจะเป็นผู้ช่วยทูตสหรัฐประจำประเทศไทยมากกว่าเจ้าหน้าที่พลเรือนจากสถานทูตสหรัฐแต่ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ปริศนาอเมริกากับสนามบินอู่ตะเภาจึงเป็นเผือกร้อนอันหนึ่งในมือของบิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ซึ่งเหลือเวลาอีกสี่เดือนก็จะพ้นจากหน้าที่เช่นเดียวกับเรื่องเรือดำน้ำและการกู้เรือสุโขทัยที่ยังคงคาราคาซังอยู่บนมือของบิ๊กจ๊อดในตอนนี้